ก็สวัสดีนะคะ พบกับครูพิมพ์ครูคณิตติดเกษตรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพิมพ์จะพามาดูความแตกต่างนะคะของบอนสีนะที่มีชื่อว่าทหารพรานกับเสือพรานนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะเรียกว่าเสือพรานนะคะ เสือพรานนะคะ เขาลายของเขาก็จะเป็น ลายแบบต่อเนื่องนะต่อเนื่องเป็นแพรนะคะ ต่อเนื่องเป็นแพรที่เป็นลายเลยนะคะ เป็นลายชัดเจนนะเป็นลายชัดเจนนะคะ ชัดเจนกว่านะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ปลายใบนะคะ ปลายใบของเขาจะเป็นมนๆนะคะ เป็นมนๆแบบนี้นะคะ เป็นมนๆนะ ก้าน ก็จะเป็นสีออก เทาเทานะคะ อมเทานะคะ อมเทา อันนี้เป็นก้านนะคะ เป็นก้าน หลังใบก็จะเป็น ออกเป็น สีเขียวอมเทานะคะ เป็นสีเขียวอมเทานี่ค่ะ ก็จะหม่นๆประมาณนี้ ตัวนี้ก็คือเสือพรานนะคะ เสือพรานนะคะ ดูทหารพราน อันนี้ทหารพรานนะคะทหารพรานนะคะ สะดือกับตัวฐานใบเนี่ยจะอยู่ลึกนะคะ จะอยู่ลึกก็คือจะห่าง ก็จะแบบจะระยะยาวระยะมันเยอะกว่าของ เสือพรานนะคะ เสือพราน ปลายใบของเขา ไหมคะ ปลายใบของเขาจะแหลม ปลายใบของเขาจะแหลมนะคะ นี่นะคะ มาดูนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ปลายใบของเขาจะแหลมนะ แล้วก็ลายนะคะ ลายจะเป็นจุดจุดนะเป็นจุดจุดสีออกจะไม่เข้มนะคะ เพราะใบจะดูบางๆนะคะ ใบจะดูบางๆ จะไม่หนาเหมือนเสือพรานนะคะ เป็นจุดเห็นไหมคะ ลายจะน้อยกว่านะลายจะน้อยกว่าเสือพรานนะคะ ต่อไปไปดูนี่ค่ะ ก้านของเขาจะเป็นสีเขียว ก้านสีเขียวนะคะ ก้านสีเขียว ค่ะ แล้วก็ ใต้ใบนะคะ ใต้ใบนี่ค่ะก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวจะไม่ค่อยเห็นลายนะคะ สีเขียวจะไม่ค่อยเห็นลายนะคะ อันนี้นะคะก็คือความแตกต่างของ เสือพรานกับทหารพรานนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะครูพิมพ์ขอกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูพิมพ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ